นี่มันเป็นแค่ความฝัน หรือว่าความจริงกันแน่
ทุกคนครับในเวลา ธรรมดาธรรมดานั้นบางสิ่งบางอย่างเราสามารถทำมันได้อย่างง่ายดายแต่เมื่อเวลาเราหลับฝันแล้วบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าในชีวิตประจำวันนั้นเราทำมันได้อย่างง่ายดายในความฝันกลับทำมันไม่ได้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ หนึ่ง ก็คือการ เห็นโทรศัพท์มือถือในฝัน เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าในการนอนหลับฝันนั้นร่างกายของเราได้มีการผ่อนคลายคลายเครียดซึ่งคนส่วนใหญ่มีโอกาสน้อยมากๆที่จะฝันเห็นหน้าจอโทรศัพท์ฝันว่าตอนนี้หน้าจอโทรศัพท์ขึ้นอะไรอยู่หรือฝันว่ากำลังนั่งกดโทรศัพท์นานๆใช้เวลานานกับมันซึ่งเป็นไปได้น้อยมากที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า ร่างกายของเราจริงๆแล้วเวลาเราไถฟีด Facebook หรือดู TikTok หรือไม่ว่าจะดูคลิปวิดีโอบน YouTube ก็ตามนะครับร่างกายเราจะรู้สึกล้าอาจจะปวดลูกตาบ้างหรือว่าปวดคอบ้างเมื่อเวลาเราหลับฝันเนี่ยนะครับร่างกายของเราพยายามหาวิธีคลายเครียดซึ่งหนึ่งในนั้นจะต้องไม่เป็นการดูโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ อันที่สองครับก็คือการเขียนการอ่านหรือแม้แต่การพูดเองนะครับ ในการที่เราจะเขียนหนังสือหรือว่าจะอ่านตัวอักษรเป็นลายลักษณ์อักษรสักตัวหนึ่งไม่ว่าจาก สมุดหนังสือหรือบนหน้าจอคอมพิวเตอร์เองนะครับการเขียนหรือการอ่านเนี่ยมันจะต้องใช้พลังงานการโฟกัสหรือว่าการเพ่งเล็งไปที่ ตัวหนังสือนั้นนานๆนะครับสังเกตดูว่าเวลาเรานั่งหน้าจอคอมนานๆหรือว่าเราอ่านหนังสือนานๆเราจะรู้สึกเมื่อยล้านะครับเมื่อรู้สึกเมื่อยล้าในชีวิตประจำวัน ในฝันนั้นเราจะพยายามผ่อนคลายเพราะฉะนั้นการฝันเห็นการอ่านการเขียนนะครับก็จะเป็นไปได้น้อยลงนะครับบางครั้งบางคนนะครับแม้กระทั่งการฝันถึงเรื่องการพูดคุยกันยังเป็นไปได้ยากเลยนะครับลองนึกย้อนกลับไปดูเวลาเรานอนฝันเนี่ย บางทีมันเหนื่อยมากที่จะอธิบายอะไรพูดออกไปนะครับส่วนใหญ่เราจะฝันเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าการพูดจากันจะน้อยมากๆเช่นกันนะครับ สาม ฝันเห็นคนแปลกหน้านะครับ โดยปกติแล้วกลไกของการฝันนั้นนะครับจะเก็บเอารูปลักษณ์ของคนที่เราเจอแบบซึ่งซึ่งหน้าในฝันนะครับก็คือคนที่เรามักจะเคยเจอมาก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นดาราหรือเป็นคนที่เคยแวบเจอเมื่อครั้งนานมาแล้วแต่เราอาจจะลืมไปในชีวิตความเป็นจริงหรือเคยเจอตอนเด็กๆนะครับจากนั้นความฝันก็จะแปลเป็นภาพให้เราเห็นหน้าคนคนนั้นอีกทีหนึ่งแต่ ไอการที่เราจะพบคนแปลกหน้าแล้วเจอซึ่งซึ่งหน้าและคุยกันเนี่ยจะเป็นไปได้น้อยมากๆนะครับเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้จินตนาการสร้างมันขึ้นมาซึ่งความฝันจะไม่ค่อยทำอย่างนั้นนะครับถ้าหากเมื่อไหร่ที่เราเห็น คนเวลาเราเดินผ่านคนเยอะๆนะครับส่วนใหญ่ความฝันจะ เห็นในลักษณะที่มองมุมไกลๆหรือมุมสูงลงไปเพื่อที่จะให้เราเห็นว่าเนี่ยมีคนจำนวนมากมายแต่ว่าไม่ได้โฟกัสหน้าตานั่นเองนะครับ สี่ ฝันว่ากำลังทำกิจกรรมทางกายภาพไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาเดาะวอลเลย์บอลการเล่นเทนนิสหรือแม้กระทั่งการวิ่งนะครับ โดยเฉพาะการวิ่งเนี่ยผมโฟกัสเรื่องการวิ่งเลยสมมุติคุณกำลังฝันอะไรอยู่นะครับแล้วคุณกำลังวิ่งหนีวิ่งหนีผีหรือวิ่งหนีสิ่งที่น่ากลัว มีความรู้สึกไหมครับว่าบริเวณท่อนขามันเหมือนจะเป็นอัมพาตก้าวขาแทบจะไม่ออกโอ้ทรมานมากครับในตอนนี้บางทีบางครั้งเนี่ยครับเราพยายามดิ้นรนไปดิ้นรนมาเพื่อที่จะวิ่งให้ออกจนกระทั่งตื่นขึ้นมาก็มีนะครับกลายเป็นฝันร้ายไปเลยนะครับในช่วงนั้นเพราะว่าอะไรครับที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าในตอนที่เรานอนนะครับร่างกายอวัยวะทุกส่วนในร่างกายเราจะรู้สึกผ่อนคลายนะครับสังเกตดูตอนที่เราตื่นนอนใหม่ๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเออร่างกายเราผ่อนคลายมากเราจะรู้สึกไม่ค่อยมีแรงละไอการที่เราจะลุกขึ้นมานั่งหรือว่าจะวิ่งทันทีทันใดเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากหน่อยนึงเพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเพื่อให้ร่างกายปรับตัวกลับมาเกร็งตัวเหมือนเดิมนะครับเพราะเมื่อเรานอนลงไปแล้วร่างกายผ่อนคลายไม่ได้เกร็งตัวนะครับไอการทำกิจกรรมทางกายภาพไอการฝืน ฝันว่าเรากำลังวิ่งเนี่ยนะครับมันจะเป็นการฝืนร่างกายเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ค่อยฝันถึงสิ่งนี้ครับอันต่อไปครับห้าอันนี้แหละครับค่อนข้างที่จะหลอนนิดนึงฝันถึงการมองดูตัวเองในกระจกนะครับในกระจกเงานั้นหากว่าเราจะมองดูตัวเองนั้นดูจะค่อนข้างจะโฟกัสเกินไปนะครับโดยปกติแล้วถ้าเราฝันเห็นกระจกเงานะครับส่วนใหญ่จะฝันแบบมองดูแบบผ่านๆนะครับแต่ไม่ค่อยที่จะฝันเห็นว่าเราไปยืนหน้ากระจกเงาแล้วมองดูตัวเองนะครับบางทีบางครั้งอาจจะเห็นภาพหลอนหรือเห็นภาพที่ไม่เป็นจริงบิดเบี้ยวไปก็ได้นะครับเราจะไม่ค่อยโฟกัสสิ่งนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะกลายเป็นฝันร้ายเหมือนที่ข้อที่ผ่านมาก็เป็นได้ครับ หก ฝันถึงเรื่องการชิมรสอาหารนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยเกิดเหมือนกันนะครับในชีวิตจริงลองจินตนาการดูนะครับถ้าหากว่าเราเห็นใครยืนเคี้ยวตะลิงปลิงนะครับเอาตะลิงปลิงหรือมะม่วงจิ้มพริกเกลือแล้วก็กินเข้าไปอือหือ ตรงนี้แหละครับผมคิดว่าเราหลายคนน่าจะน้ำลายสอกันเลยทีเดียวแต่ในความฝันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับความรู้สึกที่เห็นเขากินแล้วเรารู้สึกว่าเออน่าจะอร่อยน้ำลายสอนี่จะไม่เกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งเจออาหารจานโปรดเหมือนอย่างรูปภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเราจะรู้สึกอยากอาหารก็ไม่เชิงนะ ตักมันเข้ามาแล้วกินออกรสเค็มออกรสหวานออกรสกลมกล่อมก็ไม่เชิงนะครับก็ไม่ไม่ค่อยเป็นอย่างนี้นะครับ อันต่อไปครับเจ็ดครับ ฝันถึงเรื่องความรู้สึกทางกายภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดอาการคันต่างๆจะไม่ค่อยมีเลยนะครับ จนกระทั่งมีคำกล่าวหรือในหนังบางเรื่องที่บอกว่าถ้าอยากรู้ว่าตัวเองตอนนี้ฝันอยู่หรือเปล่าให้ลองหยิกแก้มตัวเองดูถ้าหากหยิกแล้วไม่เจ็บก็แสดงว่านั่นน่าจะเป็นความฝันนะครับนี่ก็เป็นวิธีการทดสอบความฝันเบื้องต้นนะครับทั้งหมดที่กล่าวมานี้เจ็ดหัวข้อเพื่อที่จะบอกว่ากิจกรรมบางอย่างเราสามารถทำได้โดยง่ายๆในตอนใช้ชีวิตประจำวันแต่เราอาจจะทำยากหน่อยนึงในตอนที่ฝันหรืออาจจะไม่ได้ทำเลยหรือโอกาสน้อยมากๆเราอาจจะฝันหลายปีหลายปีกว่าจะเจอเรื่องแบบนี้เจ็ดข้อนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับ เคยฝันถึง เรื่องหัวข้อเจ็ดอย่างนี้หรือไม่หรือยังมีหัวข้อไหนอีกมาก หัวข้อไหนอีกบ้างที่คิดว่าเรา ไม่สามารถทำได้นะครับสังเกตดูนะครับในความฝันอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครอยากรู้ตัวในความฝัน ในตอนที่เราฝันนั้นในตอนนั้นนะครับก่อนหน้าที่เรามาอยู่ตรงนั้นเราเคยทำอะไรอยู่มาก่อน ซึ่งส่วนใหญ่ตอบไม่ได้เพราะว่าอยู่ๆในความฝันมันก็แวบเข้ามาเลยถูกไหมครับ สำหรับคลิปนี้ครับจบเพียงเท่านี้นะครับหากใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับใครเพิ่งมาใหม่ก็กดติดตามให้หน่อยนึงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ